ทุกคนแหละมันจะได้ยินเสียงแว่วๆในหัวตลอดว่ามึงไม่สำเร็จมึงทำไม่ได้ที่มันร้ายแรงไปมากกว่านั้นคือเรานั้นเชื่อไงคุณต้องรู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดคนอื่นทำได้กูก็ทำได้ดีวะต้องเชื่อมั่นในตัวเอง สำหรับผมนะผมว่าทุกคนแหละมันจะได้ยินเสียงแว่วๆในหัวตลอดเสียงแว่วๆคือทั้งเสียงคนรอบข้างทั้งเสียงคนในครอบครัวทั้งเสียงคนอื่นๆมากมายว่าสิ่งที่เราทำมันทำไม่ได้คุณไม่มีวันทำได้หรอกคุณทำไม่สำเร็จหรอกที่มันร้ายแรงไปมากกว่านั้นคือเราดันเชื่อไงเราดันเชื่อเราดันไม่เชื่อมั่นในตัวเองเราดันเชื่อคนอื่นเชื่อเสียงของคนอื่นมากกว่าผมบอกว่าปัจจุบันเนี้ยต่อให้ใครที่ไหนนะแม่งมาตะโกนข้างๆหูอะว่ามึงไม่สำเร็จมึงทำไม่ได้ผมบอกว่าผมไม่มีทางได้ยินมันเพราะความสำเร็จของผมมันยิ่งใหญ่มากพอที่ผมจะมาฟังเสียงไร้สาระพวกนี้เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนถ้ามีเป้าหมายแล้วคุณต้องเด็ดเดี่ยวกับมันคุณต้องมั่นใจต้องเชื่อมั่นในตัวเองคุณต้องรู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดคนอื่นทำได้กูก็ทำได้ดีวะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมั่นใจคุณเชื่อมั่นคุณศรัทธาในตัวเองไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ความสำเร็จมันจะมาแบบที่คุณคาดไม่ถึงครับ